อยู่สนามเนาะ เล่งแต่เฮา แต่งตัว ช้าก็บ่ได้
นั่นน่ะ
ว่าจุดจะส้นไต่มวยอีหลี
บรรทัดทองภักดีครับ
เออ ท้อง ท้อง สนามศรีธาตุเนี่ย ที่ เอาดีๆ เล่นมา 100,000 นี่นะ ราคาสร้างมันเป็น ราคาสร้างมันนั่นเพียงเท้า
บรรทัดทองภักดีครับ สนามศรีธาตุ
เออ หมื่นเดียวละ ก็สิให้หมื่นเดียวหั่นละ บ่ได้ว่าสิให้หลายเด้อเดี๋ยวนี้ ได้ยี่สี่ไปปานขอทานไปเล่นนำเขาก็ได้ โอเค กำลังอยู่เทิงฐานนั่นนี่
พร้อมแล้วนะครับ ทองภักดี
อำนาจเจริญ ถือว่าเป็นบั้งไฟพระเอกภูธรอีสานใต้ ทองภักดี ให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆ ขอให้ท่านโชคหมาน ขอให้ท่านโชคดี สาม
พร้อมแล้วครับ ทองภักดี
หนึ่ง ไป
ไป โอ้ย เรียบร้อยแล้วนะครับ หางขาด ทองภักดี
ขึ้นหางขาดมันสะบัดตึ้งแล้ว คนไฟแห้ง
ครับ เบิ่งท่อนหางนี่เด้อพี่น้อง เบิ่งท่อนหางนี่เด้อ โอ้ย
คนพันหางมันว่า
30 วิ 30 วิ
เรียบร้อยครับ
30 วิ 30 วิ นี่ละพี่น้องเอ้ย
เป๊ะแล้วครับ 30 วิ ทองภักดี